wannan inyam ne ไในตัวเดียวทุกคนตัวนึงน่า,นาจะบอตายแต่ัดตกและทุกคนเลยกราบทักสายสบายดีและสวัสดีตอนเช้าพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เวลาก็ประมาณห้ามโมงไปทุกคนเลยเมื่อน,นี้บบาท้องจะระทานผู้ชมไปลัดเศ้าหรือว่าไปหาหญิงนกหญองหอกทุกคน เขาจะไงคกับไปหล,หลุนไปติดตามรับสมน้องกันเลยว่บาบ่อทองสีโศกชีมานยังมือหนตอนนี้ก็น้ำหมอกออกลายมือนีิทุกคนเอ้ยนี่มืดไปหมดแตกหนึ่งแลวทุกคนเอ้ยนี่เฮายิางอยู่ไปลายไมน่นี่นกคดทุกคน ที่สองแล้วทุกคนนี่ นกกระตกตัวคนนี้ขอนางพักคนทุกคนนีเพราะว่าเฮากลาะมมาตั้งแต่เช้า,ๆ,าๆทุกคนตอนนี้ก็สิบโมงสิบโมงปลายแล้วก็ห้องเขาไม่ได้เจอเลยก็ทุกคนเี่ได้แต่น,นกสองตัวมานี้มานี่เขาสีเลาะว่ากะว่าสีห่หอดประมาณห้าโมงหรือหกโมงแรกนีนแหละทุกคนแล้วเขาก็สิได้กลับ มีนกน้อยห้องลายแถวนี้ทุกคนเลยแล้วก็มีตุ๊ก,กเล่นก็น่าจะมีก็อยู่นํำ แตกอีกแล้วทุกคนเลยบาทที่สามนกกระตกคือเกาทุกคนเลย กเร็วทุกคนเอ้ยนกกระตกกือเกาะปลาเห็ดปลาทุกคนกำลังงามทุกคนเอ้ยแต่ว่า ใน้เลยทุกคนเลยเดี๋ยวเอาสิเก็บเอาเมื่อเก่งกินก่อนมานียลายอยู่เในทุกคน อีกแล้วทุกคนเอ๊ยบาท่หาแล้วทุกคนเดี๋ยวไปเก็บสำกันมาหนินี่ทุกคนโอ้โหนกอีกยังมานี่ nam con đây đó lái xe nè mọi người có họ chắc tổ thì nào người những tên hốc hà bát con không có họ xếp bày tháng ướn hết xin cho con đây đọc nhìn nhảy hết xin Nhưng ổn như thế หลายดอกไปเลยแต่กิ่งล้วส้องบาททุกคนเลยยิงก็ะหอกซ้องโตตัวหนึ่งน่าจะถือบอทักบอคักทุกคนเลยโอ้เสียดายเลยได้แต่ตัวหนึ่งทุกคนมันอยู่น้ำกันมันกินหมากใหม่ทุกคนเลย ได้่ตัวเดียวทุกคนตัวนึงน่าจะบอตายแต่พัดตกเลยทุกคนเลยเอาวันนี้ก็สิได้กครับเลยทุกคนเลยเพราะว่าตอนนี้เวลาก็สิบแปดโมงสิบแปดโมงปลายแล้วนิดนึงสรุปแล้ววันนี้เท่ากับแตกไปเจ็ดบาททุกคนแต่ว่าพลาดนึงเสียดายน่าเสียดายอยูย่นะทุกคนเลยเพราะว่าก็ห้อง ยิ่งสองโตทุกคนแต่ว่าเราได้แต่ตัวหนึ่งเพราะว่ามันกินหมากไม่ทุกคนเลยมันอยู่น้ากันเราก็เลยแบบใจห่อนเน่ก็เลยได้ได้พาดทุกคนเลยอันสั้นเชอะก็ได้ได้สองโตก็หอกมาเน่ได้เห็นแต่สองโตทุกคนเอาแับน,นี้สำหรับคลิปนี้บาทองกับสิได้จ๊ไว้ทัพนี้กอนทุกคนเลย โอกาสหน้าพอกันไหมทันดหลับคลิปนี้ขอขอบใจขอบคุณ fc ที่ติดตามซองบัทองเิมสิกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บัทองในทําคลิปต่อ,ตอไปพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย